การแต่งงานของเชคดูไบกับสาวอินเดียจบลงด้วยการแก้แค้นที่ร้ายแรงเรื่องจริงอาชญากรรม คุณเคยคิดไหมว่าความจริงที่ซ่อนอยู่ในชีวิตอาจทำให้คุณต้องเผชิญหน้ากับสิ่งที่คุณไม่เคยคาดคิด มาร่วมติดตามเรื่องราวของเชคและการทรยศที่จะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างในชีวิตเขาไปตลอดกาล อย่าพลาดช่วงเวลาที่อันตรายและช็อกที่สุดที่จะเกิดขึ้นในตอนนี้ กลางดึกในดูไบ ท่ามกลางแสงไฟนีออนที่สะท้อนเงาบนกระจกตึกสูง เสียงเครื่องยนต์จากรถหรูแล่นผ่านไป ที่คฤหาสน์หรูริมทะเลทราย เชคมูฮัมหมัดยืนอยู่ตรงระเบียง ลมร้อนพัดกระทบใบหน้าเขา มองทะเลทรายไกลสุดสายตา คืนนี้คือคืนแต่งงานของเขา กับหญิงสาวอินเดีย อายุเพียง 21 ปี เธอชื่ออาเรียนา เสียงดนตรีจากห้องโถงดังแว่วมา เธอกำลังยิ้มอยู่ แต่รอยยิ้มนั้นแฝงไว้ด้วยอะไรบางอย่าง เหมือนกำลังซ่อนอะไรไว้ เชคเดินกลับเข้ามา สายตาเขากวาดมองโต๊ะอาหาร เต็มไปด้วยจานทองคำไวน์ราคาแพง และแขกผู้มีอิทธิพล อาเรนากำลังคุยกับใครบางคน เป็นชายหนุ่มชาวอินเดีย ท่าทางแปลกตา พอเธอเห็นเชค เธอกลับเงียบลง เชคเข้าไปหา คนนี้ใคร เขาถาม แค่ญาติค่ะอาเรนาตอบเสียงสั่น แต่ดวงตาของเธอไม่กล้าสบกับเขา คืนนั้น หลังงานเลี้ยงจบลง อาเรนานั่งอยู่ในห้องนอนหรู เธอจับจี้สร้อยที่คอ เปิดมันออก มีรูปถ่ายเล็กๆ ของเธอกับชายคนนั้น เสียงเปิดประตูดังขึ้น เชคยืนอยู่ตรงนั้น ฉันรู้แล้ว น้ำเสียงเขาเย็นชา รู้ว่าเธอไม่ได้รักฉัน อาเรนาหน้าซีดไม่จริงค่ะ เธอพยายามอธิบาย แต่สายตาของเชคเต็มไปด้วยความโกรธ เขาเดินเข้าไปใกล้ เธอคิดจะทำอะไร เสียงของเขาทำให้เธอขนลุก เธอถอยหลัง จนชิดผนังฉันแค่ เธออึกอัก แต่ยังไม่ทันพูดจบ เขาคว้ามือเธอ ดึงสร้อยออกจากคอเธอ จี้สร้อยตกลงพื้น เขามองรูปถ่ายนั้น แล้วแสยยิ้ม มันคืออะไร เขาถามเสียงเรียบ แต่สายตาคมกริบ เธอนิ่งเงียบ ห้องทั้งห้องเหมือนหยุดนิ่ง อากาศรอบตัวเย็นลง ทั้งที่เป็นคืนทะเลทราย เธอพยายามหาทางหนีแต่สายตาของเขา เหมือนกรงขัง และแรงเชคเอ่ยคำพูดหนึ่ง ที่ทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไปตลอดกาล เธอคิดว่าฉันไม่รู้เหรอ เสียงของเชคหนักแน่น ดังก้องในห้องที่เงียบสนิท อาเรนากลืนน้ำลาย พยายามรักษาสีหน้า แต่มือของเธอสั่นเล็กน้อย ฉันไม่รู้ว่าคุณหมายถึงอะไร เธอตอบเสียงเบา สายตาหลบเลี่ยง เชคหัวเราะเสียงหัวเราะเย็นเยียบ เธอคิดว่าฉันโนอาเขาโยนจี้สร้อยไปที่พื้น จนกระทบพื้นหินอ่อน เสียงดังก้อง รูปถ่ายนี้ เขาชี้ไปที่ภาพถ่าย ผู้ชายคนนี้ เขาคือใคร อาเรนาหลับตา น้ำตาเริ่มเอ่อเขาไม่เกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้ เธอตะโกนออกมา เหมือนรวบรวมความกล้า แต่เชคก้าวเข้ามาใกล้ แสงไฟจากโคมระย้าสะท้อนในดวงตาเขา ไม่เกี่ยวเหรอ เขาพูดช้าๆ แล้วทำไม เขาถึงมาที่นี่ อาเรียนาสะอื้น เขาแค่มาเตือนฉัน เตือน เชคเลิกคิ้ว เตือนเรื่องอะไร น้ำเสียงเขายิ่งเย็นชา เหมือนคมมีด อาเรนาไม่ตอบ เธอรู้ว่าคำพูดใด ๆ อาจทำให้สถานการณ์แย่ลง เชคเดินวนรอบตัวเธอ เหมือนนักล่าที่จับตามองเหยื่อ เธอมีแผนอะไร เขาถาม หรือเธอคิดจะทรยศฉัน เธอส่ายหัว น้ำตาไหลอาบแก้ม ไม่ใช่แบบนั้น เธอพยายามอธิบาย ฉันถูกบังคับ คำพูดนั้นหยุดเชคไว้ เขาหยุดเดิน บังคับ เสียงของเขาต่ำลง เต็มไปด้วยความสงสัย ใครบังคับเธอ อาเรนามองเขา แววตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว แต่ก่อนที่เธอจะตอบ เสียงดังขึ้นจากหน้าต่าง ปัง เหมือนกระจกแตก เชคหันไปทันที ที่ข้างนอก มีบางอย่างกำลังเคลื่อนไหว เงาดำลึกลับกำลังลอบเข้ามาในคฤหาสน์ อาเรนาจ้องมองไป ดวงตาเบิกกว้าง พวกเขามาแล้ว เธอพูดเสียงสั่น เชคขมวดคิ้ว พวกเขา ใคร เธอมองเขา น้ำเสียงเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง มันสายไปแล้ว เสียงเท้าหนักๆดังขึ้นในโถงทางเดิน ใกล้เข้ามาทุกที และประตูห้องถูกผลักเปิดออกอย่างแรง ประตูเปิดกระแทกผนัง เสียงดังสนั่น กลุ่มชายในชุดดำพร้อมอาวุธครบมือบุกเข้ามา ดวงตาของเชคเบิกกว้าง แต่เขาไม่ถอย พวกแกเป็นใคร เขาตะโกน เสียงของเขาแฝงไปด้วยอำนาจ ไม่มีร่องรอยของความหวาดกลัว ชายคนหนึ่งก้าวออกมา สูงใหญ่ ใบหน้าเต็มไปด้วยแผลเป็น เราไม่ได้มาเพื่อคุย เสียงเขาเยือกเย็น เหมือนใบมีดที่แทงลึก อาเรนายืนนิ่ง ตัวสั่น แต่เธอไม่กล้าขยับ เธอทรยศฉันจริงๆสินะ เชคหันไปหาเธอ เสียงของเขาหนักแน่น แต่สายตาเต็มไปด้วยความผิดหวัง เธอส่ายหัว น้ำตาไหล ฉันไม่มีทางเลือก เธอร้อง พวกเขาขู่ฉัน ถ้าฉันไม่ทำตาม เสียงของเธอขาดหาย ชายแผลเป็นหัวเราะ เสียงนั่นเยาะเย้ยเธอไม่ได้เล่าให้เขาฟังเหรอ เขาเอ่ย เชคหันกลับมามองชายคนนั้นเล่าอะไร เสียงของเขาเข้มขึ้น อาเรนาไม่พูด เธอเพียงก้มหน้า ชายแผลเป็นหัวเราะอีกครั้ง เจ้าสาวของนาย เขาพูดช้าๆ เธอคือสายลับของเรา คำพูดนั้น เหมือนฟ้าผ่าลงกลางห้อง เชคยืนนิ่ง ไม่เชื่อสิ่งที่ได้ยิน โกหก เขาตะโกน เสียงดังสะท้อน แต่ชายแผลเป็นเดินเข้าไปใกล้ คิดดูดีๆ เขาพูดต่อ เธอเข้ามาในชีวิตนายได้ยังไง เธอรู้ทุกความลับของนาย และตอนนี้ เขาชูมือขึ้นส่งสัญญาณ ชายในชุดดำคนอื่นๆ เริ่มเคลื่อนตัวเข้ามา เช็คมองไปรอบๆ สถานการณ์ไม่เข้าข้างเขาฉันไว้ใจเธอ เขาพูดกับอาเรนา น้ำเสียงเต็มไปด้วยความเจ็บปวด เธอกลั้นน้ำตา ฉันไม่ได้ต้องการทำแบบนี้ แต่พวกเขาจะฆ่าฉัน เชคกัดฟัน พวกเขากำลังจะฆ่าฉันตอนนี้ เขาตะโกนใส่เธอ ก่อนที่ชายแผลเป็นจะพูดอะไรต่อ เชคพุ่งตัวไปหยิบปืนที่ซ่อนอยู่ใต้โต๊ะเสียงคลีดังกอง เขาเล็งไปที่ชายแผลเป็น ถ้าจะเอาชีวิตฉันก็ลองดู เช็คคำราม ห้องทั้งห้องตกอยู่ในความเงียบ มีเพียงเสียงลมหายใจหนักๆ และในวินาทีนั้นเอง เสียงปืนดังขึ้นปังแต่ไม่ใช่จากปืนของเชค เสียงปืนดังสนั่น เชคคอร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด มือเขาแตะที่ท้อง เลือดสีแดงสดเริ่มไหลอาบชุดขาว ปืนในมือเขาตกลงพื้น กระแทกดังกึก อาเรียนากรีดร้อง ไม่นะเธอวิ่งเข้าหาเชค แต่ชายแผลเป็นยกมือขึ้น สั่งให้ลูกน้องจับตัวเธอไว้ เธอไม่จำเป็นต้องแสดงละครอีกแล้ว เขาพูด น้ำเสียงเย้ยหยัน อาเรียนาดิ้นรน แต่แรงของเธอสู้ไม่ได้ ปล่อยฉัน เขาต้องการหมอ เธอตะโกน น้ำตาไหลพราก แต่ชายแผลเป็นไม่สนใจ เขาเดินเข้าไปหาเชค ที่ตอนนี้คุกเข่ากับพื้น เลือดหยดเป็นทาง เชคเงยหน้าขึ้น แม้ในสภาพนั้น สายตาของเขายังเต็มไปด้วยความเกลียดชัง นายต้องการอะไร เขาคำราม เสียงเบาแต่ชัดเจน ชายแผลเป็นยิ้ม สิ่งที่ฉันต้องการ เขาพูดช้าๆ คือทุกอย่างที่เป็นของนาย เขาย่อตัวลง มองเข้าไปในตาของเชคเธอเขาชี้ไปที่อาเรียนา อำนาจของนาย และชีวิตของนาย เชคหัวเราะเบาๆ ถึงแม้จะเจ็บปวด นายคิดว่าฆ่าฉันแล้วมันจะจบ เขาพูด มันไม่ง่ายขนาดนั้น ชายแผลเป็นเลิกคิ้ว งั้นเหรอ เขาหันไปสั่งลูกน้อง เก็บงานให้เรียบร้อย ชายในชุดดำสองคนเดินเข้ามา พร้อมอาวุธในมือ อาเรนาดิ้นรนสุดแรง อย่าทำแบบนี้ เธอกรีดร้อง ฉันทำตามที่พวกนายต้องการแล้ว แต่ไม่มีใครสนใจคำพูดของเธอ เช็คเงยหน้าขึ้น มองหน้าอาเรนาเป็นครั้งสุดท้าย ฉันไม่เคยไว้ใจเธอ เขาพูดเบาๆ แต่คำพูดนั้น แทงลึกเข้าไปในหัวใจของเธอ และทันใดนั้น เสียงดังสนั่นอีกครั้ง ปัง ปัง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่จากพวกชายชุดดำ เสียงนั้นมาจากด้านนอก กลุ่มชายในชุดดำหยุดชะงัก ชายแผลเป็นขมวดคิ้ว เกิดอะไรขึ้น เสียงปืนยังดังต่อเนื่อง เหมือนมีการปะทะกัน อาเรียนาและเชก ต่างหันมองไปที่ประตู และสิ่งที่ปรากฏในวินาทีนั้นทำให้ทุกคนในห้องตะลึง ประตูห้องเปิดออกอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่กลุ่มชายชุดดำที่เข้ามา เป็นกลุ่มคนที่ใส่ชุดทหาร มาด้วยท่าทางมาดมั่น และในมือพวกเขามีอาวุธสงคราม เช็คมองอย่างตกตะลึง ท่าน เขาพยายามพูดแต่เสียงสั่นเครือ ชายในชุดทหารคนหนึ่งก้าวออกมา เขาเป็นคนที่มีตำแหน่งสูงท่าทางมั่นคงและคุมสถานการณ์ได้ดี ท่านเชก เขากล่าวเสียงหนัก มันจบแล้ว เชคมองชายคนนั้นด้วยความงุนงง อะไร คุณทำไมถึงมาที่นี่ เขาถาม ชายในชุดทหารยิ้ม เรามาที่นี่เพื่อช่วยชีวิตคุณ คำพูดของเขาทำให้เช็คสงสัย ช่วยชีวิต แต่พวกคุณคือใคร ชายทหารยิ้มกว้าง เราเป็นกลุ่มเดียวกับเธอ เขาชี้ไปที่อาเรียนา และตอนนี้พวกเราคือผู้ที่ควบคุมทุกอย่าง อาเรียนาเงยหน้าขึ้น สีหน้าเธอเต็มไปด้วยความตกใจและความเจ็บปวด คุณ เธอไม่สามารถพูดอะไรออกมาได้ เช็คมองไปที่เธอ ความเข้าใจเริ่มค่อยๆปะติดปะต่อกัน เธอเป็นคนของพวกคุณจริงๆหรือ เสียงของเขาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความโกรธ อาเรนาหลับตา ฉันไม่มีทางเลือก น้ำตาไหลอีกครั้ง พวกเขาคุกคามครอบครัวฉัน บังคับฉันให้ทำทุกอย่าง ชายทหารยิ้มอย่างเย็นชา นั่นแหละคือเหตุผลที่เธอต้องทำในสิ่งที่เธอทำ และในตอนนั้นเอง เสียงจากด้านนอกดังขึ้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้คือเสียงของเครื่องบิน ที่บินอยู่เหนือคฤหาสน์ ชายทหารพูดเบาๆ ไม่มีที่ไหนที่จะปลอดภัยอีกแล้ว แล้วเขาหันไปหาลูกน้อง เราต้องย้ายทันที ทุกอย่างเริ่มเปลี่ยนแปลง เช็คไม่แน่ใจว่าเขาจะสามารถหนีจากสถานการณ์นี้ได้หรือไม่ แต่สิ่งหนึ่งที่แน่ชัด คือทุกอย่างที่เขาคิดว่าเขาควบคุมได้ กลับกลายเป็นแค่เพียงการหลอกลวง แล้วการตามหาความจริง เพิ่งจะเริ่มต้นขึ้น เช็คยืนจึงไม่สามารถเชื่อในสิ่งที่เกิดขึ้น ในหัวของเขามีแต่คำถาม ทั้งหมดนี้คือแผนของพวกคุณเหรอ เสียงของเขาหลุดออกมาอย่างทุรนทุราย ชายทหารคนเดิมยิ้มบางๆ แผน เราแค่ให้คุณอยู่ในจุดที่คุณไม่สามารถหนีได้ เขาเงียบไปครู่หนึ่ง และเธอคือผู้ที่ทำให้ทุกอย่างเป็นไปตามแผน เชคหันไปมองอาเรียนาด้วยความโกรธ ทำไมเธอถึงไม่บอกฉัน อาเรียนาพูดด้วยเสียงที่อ่อนล้าฉันไม่สามารถ พวกเขา เธอพยายามหาคำพูดแต่ไม่สามารถพูดออกมาได้หมด ชายทหารยิ้มอีกครั้ง ไม่ต้องพูดมากนักเลยอาเรียนา เขาหันไปพูดกับลูกน้อง เราต้องออกไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุด เสียงเครื่องบินดังใกล้เข้ามา เชคหันไปมองผ่านหน้าต่าง เครื่องบินเจ็ตขนาดใหญ่ลอยอยู่บนฟ้า เตรียมลงจอดในสนามหญ้าของคฤหาสน์ เราจะไปไหน เชคถาม เสียงของชายทหารแข็งกร้าว ที่ไหนก็ได้ที่คุณจะไม่สามารถตามหาความจริงได้ คำพูดนั้นทำให้เชครู้สึกว่าโลกทั้งใบกำลังถล่มลงมา พวกคุณจะทำอะไรกับฉัน เขาถามอย่างกลั้นหายใจ ชายทหารไม่ตอบ เขาแค่ยิ้มรายๆก่อนจะหันไปสั่งลูกน้องให้พาเช็คไปที่ประตู อาเรนาตามหลังอย่างเงียบๆ เช็คเดินไปยังประตู รู้สึกเหมือนทุกย่างก้าวของเขาหนักหน่วง เหมือนว่ามันจะเป็นย่างก้าวสุดท้ายในชีวิตของเขา ทันใดนั้น เสียงกระปุกกระเทือนดังขึ้นจากด้านนอก บูม เสียงระเบิดดังสนั่น พื้นห้องสั่นไหว ราวกับมีอะไรบางอย่างระเบิดขึ้นในบริเวณใกล้เคียง เชคหันไปมองด้วยความตกใจ อะไรคือ แต่ยังไม่ทันได้พูดจบ เสียงของคนที่อยู่ข้างนอกก็ดังขึ้น เร็ว ทุกคนออกจากที่นี่ ชายทหารหันมองอย่างตื่นตระหนก มีคนบุกเข้ามา เขาชะงักไปครู่หนึ่ง รีบไป ตอนนี้ทุกอย่างเริ่มยุ่งเหยิง อาเรนามองเชค เราต้องไป ตอนนี้ แต่เชคยังไม่สามารถหยุดคิด แล้วพวกเขา เขาถามถึงคนที่บุกเข้ามา พวกเขาคือคนที่พวกคุณสร้างขึ้นมาหรือ อาเรนาส่ายหัว ไม่ใช่ เธอหันไปมองชายทหารด้วยความหวาดกลัว พวกเขาคือคนที่ฉันต้องการจะหยุด ทุกอย่างเริ่มเผยความจริงบางอย่างที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ตอนนี้ทุกคนต้องหนี และการไล่ล่าเพื่อความจริงจะยังคงดำเนินต่อไป เสียงระเบิดดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้รุนแรงจนทำให้พื้นห้องสั่นไหวอย่างหนัก ทุกคนสะดุ้งตกใจ เชครีบหันไปมอง พวกเขาทำลายทุกอย่าง ชายทหารคนหนึ่งหันไปมอง เราต้องออกจากที่นี่เดี๋ยวนี้ แต่ขณะที่เขาจะเดินไปที่ประตู เสียงจากอีกด้านของคฤหาสน์ก็ดังขึ้น เสียงเท้าหนักๆกำลังเข้าใกล้ เหมือนมีใครบางคนกำลังมุ่งหน้ามาที่นี่ พวกเราถูกล้อม ชายทหารคนเดิมคำราม มันไม่ใช่แค่พวกเขาแล้ว ทุกคนในห้องตกใจ ไม่รู้ว่าควรทำอะไรต่อไป อาเรนามองเช็คด้วยความหวาดกลัว มันอาจจะเป็นโอกาสสุดท้ายของเรา น้ำเสียงของเธอแผ่วเบา เชคหันไปมองหน้าเธอ เขาเห็นความหวังในดวงตาของเธอ แต่มันกลับเป็นการหลอกลวง โอกาสสุดท้าย เช็คถามเสียงเครียด เธอจะหนีไปไหน อาเรนาหยุดชั่วครู่ เธอไม่ตอบ แต่พอเงยหน้าขึ้น รอยยิ้มที่มุมปากของเธอกลับแฝงไปด้วยความเจ็บปวด เราต้องไปจากที่นี่ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป เช็ครู้สึกถึงความหมายที่ซ่อนอยู่ในคำพูดนั้น เสียงการปะทะกันดังขึ้นจากนอกคฤหาสน์ ชายทหารคนหนึ่งรีบวิ่งไปมองจากหน้าต่าง พวกมันเข้ามาแล้ว ทุกคนหยุดหายใจ เสียงปืนเริ่มดังขึ้น และแล้วทุกคนก็ต้องเผชิญหน้ากับการต่อสู้ครั้งสุดท้าย เร็ว ทุกคนออกไปที่ประตูหลัง ชายทหารคำราม อาเรียนาพยายามจะดึงเช็คให้เดินตาม แต่เขากลับยืนนิ่ง รู้สึกเหมือนว่าทุกอย่างเริ่มจะพังทลายลง เราคงไม่ได้หนีไปไหนแล้ว เขาพูดกับตัวเอง แต่ทันใดนั้น เสียงเครื่องบินอีกลำหนึ่งดังขึ้นจากฟ้า ครั้งนี้มันมาจอดใกล้กับคฤหาสน์ ชายทหารคนหนึ่งมองไปที่เช็คด้วยความตกใจ พวกเขามาเร็วเกินไป และก่อนที่เช็คจะทันได้คิดอะไร เสียงปืนก็ดังขึ้นอีกครั้ง พร้อมกับเสียงของคนที่ตะโกนสั่ง หยุด ทุกอย่างเหมือนจะหยุดชะงัก และในที่สุด ความจริงที่อาเรียนาพยายามจะหลีกเลี่ยงกำลังจะถูกเปิดเผย เสียงปืนยังคงดังต่อเนื่อง แต่ตอนนี้มันมาจากทิศทางที่ไม่คาดคิด เสียงการต่อสู้รุนแรงขึ้น และเสียงกรีดร้องจากด้านนอกทำให้ทุกคนในห้องรู้สึกถึงความตึงเครียด อาเรียนาหันไปมองชายทหาร พวกเขาจะมาที่นี่ ชายทหารดูตกใจมากขึ้น เราต้องออกไปเดี๋ยวนี้ แต่ทันทีที่เขาพยายามจะบอกให้ทุกคนหนี เสียงระเบิดอีกลูกก็ดังขึ้นอย่างรุนแรง ระเบิดทำให้พื้นห้องสะเทือน ทุกคนล้มลงกับพื้น เสียงดังสนั่นของการปะทะทำให้เช็คเริ่มรู้สึกถึงอันตรายที่เข้ามาใกล้ เร็ว ชายทหารตะโกน ทุกคนพยายามลุกขึ้นอย่างเร่งรีบ แต่ก่อนที่ใครจะทันได้เคลื่อนไหว ประตูห้องก็เปิดออก และในเสี้ยววินาทีนั้น กลุ่มชายชุดดำที่เข้ามาใหม่ ก้าวเข้าไปในห้อง มือของพวกเขาถืออาวุธและจ้องมองทุกคนอย่างมาดร้าย หยุด ชายทหารคนหนึ่งตะโกนออกมา พวกคุณไม่ได้เข้าไปที่นี่ ชายในชุดดำหัวเราะเยาะ มันสายไปแล้ว คำพูดนั้นเหมือนดาบที่แทงใจ อาเรนาหันไปมองเชค เราไม่มีทางเลือกแล้ว น้ำเสียงของเธออ่อนล้า แต่เช็คไม่ตอบ เขามองไปที่ชายในชุดดำที่ยืนอยู่ตรงหน้า ทุกอย่างเริ่มแย่ลง และการต่อสู้ครั้งสุดท้ายกำลังจะเริ่มขึ้น เสียงปืนดังขึ้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เสียงของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง มันมาจากทิศทางที่ไม่คาดคิด มีบางคนยิงจากด้านหลัง ชายในชุดดำที่อยู่ข้างหน้าสะดุ้ง พวกเขาหันไปมอง แต่ก่อนที่พวกเขาจะทันได้ตั้งตัว กลุ่มทหารอีกกลุ่มหนึ่งบุกเข้ามาอย่างรวดเร็ว พวกคุณโดนล้อมแล้ว เสียงของทหารดังขึ้นอย่างมั่นคง เช็คมองไปรอบๆ เขาสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงในอากาศ ในวินาทีนั้นเอง ทุกอย่างกลับกลายเป็นการต่อสู้ครั้งสุดท้ายที่ทุกคนจะต้องเลือก การทรยศและการตัดสินใจ จะเป็นจุดเริ่มต้นของบทสุดท้ายนี้ ทุกอย่างดูเหมือนจะช้าไปในขณะนั้น ชายในชุดดำเริ่มตื่นตระหนก พวกเขารู้ว่าไม่สามารถหลบหนีได้แล้ว เสียงปืนจากทหารฝั่งใหม่ยังคงดังต่อเนื่อง การต่อสู้เต็มไปด้วยเสียงระเบิดและการตะโกน เชครู้สึกถึงความหนาวเย็นของความตายที่คืบคลานเข้ามา แต่เขายังไม่ยอมแพ้ เขากลั้นหายใจ และมองไปที่อาเรนาที่ยืนอยู่ข้างเขา เธอหยุดชั่วครู่และหันมามองเขา น้ำตาในดวงตาของเธอสะท้อนแสงไฟจากการต่อสู้ฉันขอโทษ คำพูดนั้นทำให้เช็คสถาน เขามองเธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด แต่เขาก็รู้ดีว่าไม่มีอะไรจะเปลี่ยนแปลงได้อีกแล้ว ชายทหารที่อยู่ข้างหลังพวกเขาหยุดยิง แล้วหันมองไปที่เชค นายต้องเลือกตอนนี้ เสียงของทหารดังขึ้นอย่างเร่งรีบ เชครู้ว่าเวลาของเขาหมดแล้ว หากเขายังอยู่ที่นี่ เขาอาจจะไม่มีชีวิตรอด แต่การหนีไปกับอาเรียนาก็ไม่ใช่ทางออกที่ดี เชคหันไปมองดูสถานการณ์รอบตัว แล้วทันใดนั้นเอง ชายในชุดดำคนหนึ่งล้มลงไปกับพื้น มีคนจากฝั่งทหารใหม่ยิงเข้าใส่ เชครู้ว่าโอกาสนี้คือทางเดียวที่จะมีชีวิตรอด รีบไป เขาตะโกน ทุกคนในห้องมองไปที่เขาด้วยความตกใจ แต่เชคไม่รอ เขาเดินไปหาทางออกอย่างรวดเร็ว ทุกคนตามเขามา เสียงระเบิดที่ดังขึ้นจากห่างๆ ดังมากจนทำให้หูอื้อ แต่ทุกคนยังคงวิ่งต่อไป จนถึงประตูด้านหลัง อย่าหยุด เชคตะโกนให้ทุกคนเร่งฝีเท้า แต่เมื่อพวกเขาก้าวข้ามผ่านประตู เสียงของการไล่ล่าก็เริ่มดังขึ้นอาเรนามองไปที่เชค คุณคิดว่าเราจะรอดไหม คำถามของเธอเต็มไปด้วยความสงสัย เชคไม่ตอบ เขารู้ว่าทุกอย่างไม่ใช่แค่การหนี แต่เป็นการต่อสู้เพื่อความอยู่รอด ตอนนี้ทุกอย่างขึ้นอยู่กับการตัดสินใจครั้งสุดท้าย และการเปิดเผยความจริงที่ซ่อนอยู่ เขาไม่รู้ว่าเขาจะทำได้หรือไม่ แต่เขาจะไม่ยอมแพ้ จนกว่าจะถึงที่สุด เสียงเครื่องยนต์ของรถยนต์ดังเข้ามาใกล้ เชคหันไปมอง รถมาจอดหน้าประตูหลังคฤหาสน์กลุ่มทหารคนใหม่ที่มาเสริมก้าวลงจากรถ พวกเขามีท่าทางมั่นคง ออกไปจากที่นี่ ตอนนี้ เสียงของทหารใหม่ตะโกนมา เชคพยักหน้า เขาหันไปมองอาเรนา เธอยืนอยู่ข้างเขาอย่างเงียบๆ แต่ในสายตาของเธอเต็มไปด้วยความหวัง เราไปกันเถอะเขาพูดเสียงหนัก ทุกคนรีบขึ้นรถอย่างรวดเร็ว เสียงของการยิงดังมาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้พวกเขาพ้นจากวงล้อมของศัตรูแล้ว รถเริ่มเคลื่อนที่ แต่เชคยังไม่รู้ว่าเขาจะไปที่ไหน เราต้องไปที่ไหน อาเรียนาถาม เช็คยังคงหันไปมองอย่างสงสัย เราจะต้องหาคำตอบที่นี่ คำพูดของเขาหมายถึงการหาความจริง แม้จะหนีออกมาได้แล้ว แต่ความสงสัยยังคงตามหลอกหลอนเขา เหตุการณ์ทั้งหมด การทรยศ ความลับที่อาเรนาซ่อนอยู่ ทุกอย่างยังค้างคาในใจของเชค เขารู้ดีว่าเขาต้องหาคำตอบ ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป เวลาผ่านไปไม่นาน รถก็หยุดลงที่สถานที่เงียบสงบ ไม่มีเสียงใด ๆ จากรอบข้าง เช็คเปิดประตูรถออก และลงไปยืนข้างๆ เขาเงยหน้ามองท้องฟ้าค่ำคืน มีเพียงแสงดาวนับไม่ถ้วนที่ส่องแสง ท่ามกลางความเงียบ เรามาไกลพอแล้ว เสียงของทหารคนหนึ่งดังขึ้น แต่จะทำอย่างไรต่อไป เช็คหันไปมองทหารคนนั้น เราต้องหาคำตอบ เสียงของเช็คมั่นคง แล้วเขาหันไปหาทุกคน มันยังไม่จบ เขาหยุดพูด และหันไปมองอาเรียนาที่ยืนอยู่ข้างเขา เธอรู้ว่าการตามหาความจริงจะไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ตอนนี้ทุกอย่างขึ้นอยู่กับการเลือก หากเขาตัดสินใจผิด อาจไม่มีทางกลับ การเดินทางครั้งนี้จะเป็นการเดินทางที่ไม่มีจุดสิ้นสุด และความจริงที่ค้นพบ อาจทำให้โลกของเขาพังทลาย เช็คยืนมองไปยังอาเรนาที่ยืนข้างเขา ดวงตาของเธอสะท้อนแสงจากดาวระยิบระยับ ทุกสิ่งรอบตัวพวกเขาเงียบสงบ แต่ภายในใจของเช็คกลับร้อนรน คำถามเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นยังคงลอยอยู่ในอากาศ เราไปที่ไหนต่อ อาเรนาถามเสียงเบา เช็คไม่ตอบในทันที เขาคิดทบทวนทุกอย่าง เราต้องหาความจริง เขาตอบด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น แต่ในขณะเดียวกันความสงสัยก็ยังคงรุมเร้า การหาความจริงในครั้งนี้อาจไม่ง่าย และอาจจะต้องแลกด้วยอะไรบางอย่างที่สำคัญ เช็คมองไปที่ทหารที่ยืนอยู่ข้างๆ พวกเขาเริ่มตั้งแถวพร้อมอาวุธ ดูเหมือนว่าพวกเขากำลังเตรียมตัวสำหรับการเดินทางที่อันตราย พวกเราต้องเดินทางต่อไป ทหารคนหนึ่งกล่าวเสียงเรียบ แต่ทางข้างหน้าเต็มไปด้วยความเสี่ยง คำพูดของเขาทำให้ทุกคนต้องระมัดระวังมากขึ้น เช็ครู้ดีว่าไม่ใช่แค่การหนีไปที่ไหนสักแห่ง แต่มันคือการสู้เพื่อเปิดเผยความจริง ไปทางไหน เช็คถาม เรามีที่หลบภัยที่สามารถใช้ได้ชั่วคราว ทหารตอบก่อนจะยิ้มเล็กน้อย แต่ในดวงตาของเขามีความรู้สึกไม่แน่ใจ ทุกคนขึ้นรถอีกครั้ง และรถก็เริ่มเคลื่อนที่ออกไปในความมืด เสียงของเครื่องยนต์คงจะเป็นเพียงเสียงเดียวที่ได้ยิน ในขณะที่หัวใจของเช็คยังคงเต้นอย่างรุนแรง มันไม่ใช่แค่การหนี แต่มันคือการเผชิญหน้ากับความจริงที่ซ่อนอยู่ ที่หลอกหลอนทุกย่างก้าวของเขา ในขณะที่รถแล่นไปตามเส้นทางที่มืดมิด เช็ครู้สึกเหมือนเวลาหยุดนิ่ง เหมือนทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาล และไม่ว่าเขาจะเลือกทางไหน ความจริงที่เขากำลังตามหา อาจไม่ใช่สิ่งที่เขาคาดหวังไว้ ในความมืดที่ปกคลุมรอบตัวเชคและอาเรนานั่งเงียบๆข้างกันบนรถ เครื่องยนต์คำรามไปข้างหน้า ทุกคนในรถต่างเงียบและตั้งใจมองทาง เส้นทางข้างหน้าเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน เสียงการเคลื่อนไหวจากทหารที่อยู่ข้างๆทำให้เชครู้สึกว่าเขายังคงอยู่ในความเสี่ยง แต่เขารู้ว่าเขาต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อค้นหาความจริง เมื่อรถขับไปจนถึงจุดหมายปลายทาง มันเป็นอาคารที่ห่างไกลจากโลกภายนอก ดูเหมือนว่าจะเป็นที่หลบภัย แต่ทว่าความสงบที่รอบตัวกลับไม่ได้ทำให้เชครู้สึกปลอดภัย เขารู้ว่ามันอาจจะเป็นกับดัก ทหารคนหนึ่งเปิดประตูและพาเขาเข้าไปในอาคาร มันเต็มไปด้วยร่องรอยของการต่อสู้ เหมือนที่นี่เคยเป็นสนามรบมาก่อน พวกเรามาถึงแล้ว ทหารคนนั้นพูดเสียงต่ำ เช็คมองไปรอบๆ แต่สิ่งที่ทำให้เขารู้สึกแปลกใจคือเสียงฝีเท้าที่เดินมาจากทิศทางมืด และในไม่ช้า คนคนหนึ่งก็ปรากฏตัวออกมาจากเงามืด เชค เสียงคุ้นหูทำให้เขาตะลึง นั่นคือเสียงของพ่อเขาเอง เขายืนนิ่งอยู่กับที่ พอคำพูดนั้นออกจากปากเขาโดยไม่ตั้งใจ แต่ความรู้สึกภายในกลับเต็มไปด้วยความไม่เชื่อ ทำไมคุณถึงมาอยู่ที่นี่ เชคถามเสียงสั่น พ่อของเขายิ้มบางๆ เพราะฉันต้องการให้ลูกได้รู้ความจริงทั้งหมด คำพูดนั้นเหมือนจะกระชากชีวิตของเชคไปทั้งหมด เขาเริ่มเข้าใจแล้วว่าไม่มีใครที่เขาคิดว่าเป็นพันธมิตร ทุกคนมีวาระของตัวเอง พ่อทำแบบนี้กับลูกได้ยังไง น้ำเสียงของเชคเต็มไปด้วยความเจ็บปวด พ่อของเขาเดินเข้ามาใกล้ เพราะทุกอย่างมันไม่เหมือนที่ลูกคิด แต่ในขณะที่เชคกำลังจะถามคำถามต่อไป จู่ๆเขาก็รู้สึกถึงบางสิ่งที่ผิดปกติ แสงไฟดับลงกระทันหัน และเสียงปืนดังขึ้น ในทันใดนั้น เชครู้ตัวว่าเขาถูกล้อมอยู่ในกับดักที่เขาไม่สามารถหลีกหนีได้ ทั้งหมดที่เขาทำได้ตอนนี้คือการต่อสู้กับความจริงที่เขาไม่เคยคาดคิด ไม่ว่าจะเป็นทางออกไหน ความรอดของเขากำลังจะถูกตัดสินในอีกไม่กี่วินาทีข้างหน้า ความเงียบเข้าครอบงำทุกสิ่งรอบตัว เชคยืนนิ่งอยู่กลางห้องมองไปที่พ่อของเขาที่ยืนอยู่ตรงหน้า เสียงปืนที่ดังไปทั่วทุกมุมสะท้อนในใจเขา การต่อสู้ในครั้งนี้ไม่ใช่แค่การหาความจริง แต่เป็นการเผชิญหน้ากับการทรยศที่ไม่เคยคาดคิด พ่อของเขามองเขาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความสงสาร ลูกยังไม่เข้าใจทุกอย่าง เชคคำพูดนั้นทำให้เชครู้สึกเหมือนโลกทั้งโลกกำลังพังทลาย พ่อของเขาคือคนที่เขาเคยเชื่อมั่นที่สุด แต่ตอนนี้กลับกลายเป็นผู้ที่ทำลายชีวิตเขา พ่อทำแบบนี้ได้ยังไง น้ำเสียงของเชคแตกสลายไปพร้อมกับความเจ็บปวด พ่อของเขายิ้มเศร้า บางครั้งความจริงก็ไม่ใช่สิ่งที่เราคิดว่าเป็น มันยากที่จะยอมรับแต่ลูกต้องเข้าใจว่าสิ่งที่พ่อทำทั้งหมดก็เพื่อลูก คำพูดของพ่อดังก้องในหัวของเชค มันเป็นคำพูดที่มีทั้งความรักและความเจ็บปวด แต่ในที่สุดเชคก็ตัดสินใจว่าเขาต้องเลือกทางของตัวเอง ไม่ พ่อผิด เช็คตะโกนขึ้น ในขณะที่ทหารเริ่มเตรียมการย้ายพวกเขาออกจากที่นี่ เช็คหันไปมองอาเรียนาที่ยืนอยู่ข้างๆ เขารู้ว่าเขาจะไม่สามารถหลีกเลี่ยงความจริงได้อีกต่อไป แต่เขาจะไม่ยอมให้ความทรยศนี้มาทำลายตัวตนของเขา เราจะต้องเดินออกไปจากที่นี่เขาพูดเสียงหนัก อาเรียนาหันมามองเขาด้วยความเข้าใจ ถึงเวลาแล้วที่จะปล่อยทุกอย่างไป ในที่สุดเช็คตัดสินใจปล่อยให้ทุกอย่างจบลง การเดินทางที่เต็มไปด้วยการค้นหาความจริงและการทรยศ การต่อสู้เพื่อความอยู่รอด และการเผชิญหน้ากับความมืดมิด ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตเขา มันได้เปลี่ยนแปลงเขาไปตลอดกาล แต่เขารู้ดีว่าบางครั้งการเดินออกไปจากทุกสิ่งที่เคยรู้จัก ก็เป็นการเริ่มต้นใหม่ ในตอนที่เชคและอาเรนาก้าวออกจากห้องนั้น พวกเขารู้ว่าเส้นทางข้างหน้าจะเต็มไปด้วยอุปสรรค แต่เขาพร้อมแล้วที่จะก้าวไปข้างหน้า ไม่ว่าจะเป็นอะไรที่รออยู่ เพราะในที่สุดเขาก็เข้าใจแล้วว่า บางครั้งการก้าวออกไปจากความมืด คือทางที่ดีที่สุดในการค้นหาความจริง